ครับก็สวัสดีครับช่องอุ่นใจไทยแลนด์ครับ ผมจะมาสรุป ทีมที่ได้เข้ารอบแน่ๆแล้ว สามทีมนะครับ คัด ไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้เหลืออีกนัดหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ กลุ่ม กลุ่ม เอ นี่เซอร์เบีย มีสิบห้าแต้ม นัดสุดท้ายนี่เจอกับจีน โดมินิกัน สิบห้าแต้ม ฮอลแลนด์ สิบสองแต้มอันนี้จะแย่งที่ที่สองกันนะฮะ เซอร์เบียนี่ผมว่าน่าน่าน่าจะผ่านได้นะน่าจะเข้ารอบไปแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เซอร์เบีย แต่มาลุ้น โดมินิกันกับฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ต้องชนะโดมินิกันเท่านั้น ส่วน กลุ่ม กลุ่ม บี ตุรกีนี่แน่นอนละ มีสิบแปดแต้มเหลือนัดสุดท้าย แล้วก็มีญี่ปุ่นกับบราซิลนี่ญี่ปุ่นสิบห้าแต้มบราซิลสิบสี่แต้ม อันนี้นัดสุดท้ายนี่เจอกันนะ แย่งแย่งที่สองกันนะ ตุรกีนี่แน่นอนได้ละ หนึ่ง สอง สองทีมละเซอร์เบีย ตุรกี ส่วน กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม ซี สหรัฐ มีสิบห้าแต้มอิตาลีสิบสองโปแลนด์สิบสองเยอรมันสิบเอ็ด สหรัฐนี่เข้าไปแล้วแน่ๆเพราะว่านัดสุดท้ายนี่เจอกับเยอรมัน ต่อ เป็นไปไม่ได้นะครับต้องจะแพ้เยอรมัน ต่อให้แพ้ก็เข้ารอบ ก็ได้สามทีมแล้ว ส่วนอิตาลีกับโปแลนด์นี่มาชิงที่สองกัน นะครับล่าสุดนี่นะผมผมยังไม่รู้ผล ผลสกอร์หรือผลเวลาที่เขาจะแข่งกันนะวันนี้หรืออาจจะแข่งพรุ่งนี้แหละ ล่าสุด เพราะฉะนั้น ก็จะได้สาม สามทีมแล้ว ก็จะมีเซอร์เบีย ตุรกีสหรัฐ ให้ลุ้นกันนะ ญี่ปุ่นนี่ไม่แน่นะ ถ้า ชนะบราซิลได้นี่ญี่ปุ่นได้ไปแทน แต่ที่แน่ๆครับมีเซอร์เบียตุรกีสหรัฐไปแล้วสามทีมเหลืออีกสาม ซึ่ง มีสิทธิ์ลุ้นกันเลยทั้งที่สองทั้งแต่ละกลุ่มเนี่ยที่สองที่สามนี่มาลุ้นกันเลยสามกลุ่มเนี้ย กลุ่ม เอ ก็จะมีโดมินิกันฮอลแลนด์นี่ กลุ่ม บี ก็มีญี่ปุ่นบราซิล กลุ่ม ซี ก็มีอิตาลีโปแลนด์ เนี่ยมาลุ้นที่สองกัน ครับ จีนไม่น่าสะดุดแพ้สามนัดติดเลย ไม่งั้นไทยอ่ะ ส้มหล่นแน่ ถ้าจีนกับญี่ปุ่นเข้ารอบ ไปเลยนะ ไทยจะส้มหล่น แต่ตอนนี้ เผื่ออาจจะต้องรอไปปี สองพันยี่สิบแปด ประเทศไทยเรา ครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องผมด้วยนะครับ อุ่นใจไทยแลนด์ อุ่นใจคือนามสกุลผม ไทยแลนด์คือประเทศของผม สวัสดีครับ